你好 สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาหารมังสวิรัติกันนะคะ อาหารมังสวิรัตินี้ซึ่งเป็นอาหารที่สะอาดสดสุขลักษณะอนามัย และเป็นอาหารที่มีประโยชน์ อาหารทางคุณค่าทางโภชนาการ อีกทั้งมีการจำแนกอาหารมังสวิรัติได้ด้วยนะคะ มีถึง 7 กลุ่มใหญ่ค่ะ กลุ่มที่ 1 นะคะ เป็นกลุ่มมังสวิรัตินมและไข่ สามารถรับประทานผักและผลไม้ได้ทุกชนิด สามารถทานนมและไข่ได้ เนื้อสัตว์กินไม่ได้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ซึ่งเป็นมังสวิรัตินม ไม่สามารถกินไข่ได้แต่สามารถทานนมได้นะคะ เนื้อสัตว์อื่นๆกินไม่ได้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นมังสวิรัติไข่ สามารถทานผักและผลไม้ได้ทุกชนิด สามารถทานไข่ได้ ไม่สามารถบริโภคนมและเนื้อสัตว์อื่นๆ รับประทานไม่ได้นะคะ ส่วนกลุ่มที่ 4 ซึ่งเป็นมังสวิรัติปลา สามารถรับประทานผักและผลไม้ได้ทุกชนิด สามารถทานปลาได้ เนื้อสัตว์อื่นๆกินไม่ได้นะคะ ส่วนกลุ่มที่ 5 ซึ่งเป็นมังสวิรัติกึ่งสวิรัติค่ะ ซึ่งอาหารนี้สามารถรับประทานเนื้อสัตว์ได้ แต่เป็นเนื้อสัตว์เล็กเท่านั้นนะคะ ที่สามารถกินได้ และยังไม่กินได้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะกินแบบไหนก็ได้ สามารถยืดหยุ่นได้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 6 ก็คือเป็นมังสวิรัติที่ใสบริสุทธิ์ หรือวีแกน ซึ่งสามารถรับประทานเฉพาะผักและผลไม้ได้ทุกชนิด เนื้อสัตว์อื่นๆ รับประทานไม่ได้เลยค่ะนะคะ เหมือนคล้ายๆกับอาหารเจ แต่มังสวิรัติตัวนี้เป็นมังที่จากสายบริสุทธิ์ปลอดภัย สามารถทานได้เฉพาะผักและผลไม้ได้เท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 7 ก็คือมังสวิรัติแบบยืดหยุ่น สามารถยังทานเนื้อสัตว์เล็กได้ด้วยนะคะ เพราะมันสามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ เนื้อสัตว์ใหญ่กินไม่ได้เลยนะคะ ยกเว้นสัตว์เล็กเท่านั้นที่กินได้ ผักผลไม้ได้ทุกชนิดค่ะ ตอนนี้หนูก็ให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาหารมังสวิรัติที่ได้ถูกจำแนกแล้ว 7 กลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะในวันนี้ ซึ่งจะเป็นเกร็ดความรู้ที่ให้ไปแล้ว สามารถรับประทานได้หรือ จะให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ สุขภาพเราดี แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วยเลยนะคะ วันนี้หนูก็ขอให้เกร็ดความรู้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ 谢谢再见。